พระเจ้าศรีธรรมาโศกราช เมืองของพระองค์ท่านเนี่ยเกิดโรคห่าระบาดน่าจะต้องย้ายเมือง คือโรคสมัยก่อนเนี่ย ลงเมืองทีถึงขั้นต้องย้ายเมืองนี่เป็นเรื่องปกติ ก็เลยอพยพยกย้ายราษฎรกันไปจนไปถึงที่หาดทรายแก้วเนี่ยแหละพระเจ้าศรีธรรมาโศกราชอพยพผู้คนไป ก็เห็นว่าหาดทรายแก้วในชัยภูมิดีเพราะว่าอยู่บริเวณรอยต่อของด้ามขวานของประเทศสยาม มีทะเลมันเหมาะกับการติดต่อค้าขายกับพ่อค้านานาชาติ มีความอุดมสมบูรณ์พระองค์จึงตัดสินใจลงหลักปักฐานสร้างเมืองที่นี่ โดยตอนนั้นเนี่ยได้มีการขุดค้นพบ พระทันตธาตุที่มีผู้ฝังไว้เมื่อ 1,700 ปีก่อน พระเจ้าศรีธรรมาโศกราชจึงให้สร้างพระบรมธาตุขึ้นณบริเวณนั้นเป็นที่ประดิษฐานพระทันตธาตุของพระพุทธเจ้าเสร็จแล้วพระเจ้าศรีธรรมาโศกราชก็ให้สร้างเมืองขึ้นเป็นเมืองใหญ่ ตอนแรกเนี่ยชื่อว่าอาณาจักรตามพรลิงแต่ต่อมาเนี่ยเปลี่ยนชื่อเป็นนครศรีธรรมราช ตามชื่อของพระเจ้าศรีธรรมาโศกราช